ครับสวัสดีทุกคนครับ อ่ามื้อนี้ผมก็จะมาทำการ แนะนำวิธีการต่อเหล็กและการเสริมเหล็กนะครับเนาะ โอเคเอามาเบิ่งกันเลย วิธีการเสริมเหล็กครับ อ่า คานนี่ของผมเฮ็ดหนาประมาณ หนาสี่สิบนะครับ เสริมเหล็ก อ่าเหล็กตัวนี้สมมุติห้องของเรานี่มันสามเมตรนะครับเนาะ เหล็กตัวใต้นี่ เราตัดไว้อ่าสองเมตรนะครับ เหล็กตัวนี้ สองเมตรสมมุติของเราสาสามเมตรนะครับตัวนี้เราตัดไว้ สองเมตรเพื่อเราสิมางองอนี่ขึ้นก็อย่ามัน เพราะว่าเราจะได้จงไว้ห่างจากเสานี่ออกมาห้าสิบเซนครับ ทางนั้นก็เช่นกันบาดนี้ตัวเหล็กเสริมตัวเทิง นี่ เรียกมานี่เมตรหนึ่งนะครับให้มันเหลี่ยมกันตัวใต้กับตัวเทิงนี่ห้าสิบเซน นะครับเนาะ โอเคแล้วก็ วิธีการต่อเหล็ก นี่ ตรงนี้นะครับนี่โอเคนี่ผมก็เสริมมาสิ ต่อเหล็กนะครับกรณีเหล็กบ่ถึงเนาะนี่เขาก็ดัดคอมาลงปั๊บ เหลี่ยมกันมาห้าสิบเซนปั๊บ งอลงปั๊บจังซี่ การต่อเหล็กโอเคป่ะครับ นี่ก็เสริมคือกัน เสริมทั้งใต้นะครับเนาะ นี่คือวิธีการเสริมคาน คานอ่า คานนั่งพื้นนะครับ ถ้าสมมุติ เสริมคานตัวที่เป็นเดออกจากซ่าน อาจจะมีคานเทิง เดออกจากซ่านจังซี่นะครับ คานเทิงจังซี่ เราต้องเสริมเทิงๆแบบจั่งซี้นะครับเนาะ เสริมเทิงแบบจั่งซี้บ่ได้เสริมล่างเด้อครับ เสริมเทิงๆที่จริงแล้วถ้าจะเสริมเต็มที่อีหลีบ่เหล็กตัวนี้ มันต้องมีเสริมตัวข้างๆนี่อีก ในแบบนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมบ่ใส่ มันเปลือง <laughs> โอเคนะครับเนาะ ถ้าสมมุติแล้วผู้ใดรู้หรือว่าผมเว้าอิหยังผิด หรือว่าอิหยังก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้ไว้เป็นคำแนะนำให้คนที่ต้องการ อยากรู้ ในการเสริมเหล็กต่อเหล็กนะครับเนาะ โอเคผมก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้แหน่นะครับเด้อ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ